สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ผู้กำกับการตำรวจไซเบอร์ ลงแข่งบอลงานเลี้ยงรุ่น วูบคาสนาม หัวใจหยุดเต้นเสียชีวิต มีรายงานข่าวเศร้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมหกห้า พันตำรวจเอกเกรียงไกรรับงาน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้กำกับการหนึ่ง บก สอท สาม กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ ได้เสียชีวิตระหว่างการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร สนามเล็ก เก้า คน เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากที่มาร่วมงานเลี้ยงรุ่น นรต รุ่น สี่สิบเอ็ด ที่โรงแรมกรีนารีรีสอร์ทเขาใหญ่ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตาม พันตำรวจเอกเกรียงไกร ปกติทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม แต่ในวันดังกล่าวนั้นนักฟุตบอลมาไม่ครบ จึงเห็นว่าตนเองนั้นก็เป็นนักฟุตบอลมาก่อน อยากร่วมลงเล่นกับเพื่อนๆในรุ่น จึงได้ลงเล่นตอน สิบเจ็ดนาฬิกา แต่หลังจากลงไปเตะได้ครึ่งแรก ประมาณ สิบ นาที พันตำรวจเอกเกรียงไกรขอเปลี่ยนตัวมานั่งที่เก้าอี้ริมสนามและจับไมค์พิธีกร โดยการแซวเพื่อนๆที่กำลังเตะฟุตบอลอยู่ จากนั้นไม่นานก็วูบตกเก้าอี้จนไมค์หลุดออกจากมือ โดยเพื่อนๆต่างพากันตกใจ ซึ่งในตอนแรกคิดว่าแกล้งเล่น แต่พอเพื่อนๆเข้าไปจับตัวก็พบว่าชีพจรหยุดเต้น จึงรีบเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ปั๊มหัวใจและทำ ซี พี อาร์ อยู่พักหนึ่ง พอได้สติขึ้นมาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ต่อมาได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว ขอขอบคุณข่าวจาก ที News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ